แม้ในความมืดใต้ทะเลลึกเช่นนี้ ก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่ง แต่เกือบทุกครั้งที่ดำลงไป ก็มักจะพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ๆ หรือได้เข้าใจถึงนิเวศวิทยาของสัตว์ชนิดที่เคยรู้จักมาแล้ว ที่ก้นทะเลลึกเป็นเสมือนอีกโลกหนึ่ง แต่โลกใต้ทะเลลึกนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่อยู่บนผิวทะเลที่เราคุ้นเคยอย่างไร ระบบนิเวศวิทยาบนพื้นผิวทะเลได้อาหารจากสารอินทรีย์ที่แพลงก์ตอนพืชผลิตออกมา แต่ในระดับลึกข้างล่างที่ที่แสงส่องไม่ถึงไม่มีแพลงก์ตอนพืชที่จะผลิตสารอินทรีย์ได้ แล้วอะไรล่ะ ที่ช่วยเกื้อกูลระบบนิเวศวิทยาของสัตว์ใต้ทะเลลึก นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะสารอินทรีย์ที่อยู่บนพื้นผิวทะเลถูกกรองลงสู่พื้นทะเลลึกด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง วิทยาศาสตร์พยายามเชื่อมโยงปมที่มองไม่เห็นระหว่างสองสิ่งดังกล่าวว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อสืบดูว่าสารชนิดใดที่จมลงสู่พื้นทะเล เครื่องมือชนิดใหม่จึงได้ถูกประดิษฐ์ขึ้น โดยจะหย่อนกรวยยักษ์นี้ลงไปสู่พื้นมหาสมุทรในระยะเวลานานพอที่จะเก็บตัวอย่างอนุภาคที่เล็กที่สุดขึ้นมาจากก้นทะเล จากตัวอย่างที่เก็บมาจากใต้ทะเลลึกที่ความลึกหลายพันเมตร สิ่งที่สะดุดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์มากที่สุดก็คือของเสียก้อนเล็กๆยาวๆที่ทับถมอยู่ที่ก้นทะเล จากการวิเคราะห์พบว่านั่นคืออนุภาคส่วนหนึ่งของแพลงก์ตอนพืชที่ตกลงไปจากพื้นผิวทะเล แต่มูลที่เห็นนี้ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์โดยไม่ย่อยสลายได้อย่างไรในเมื่อตกลงไปลึกตั้งหลายพันเมตรใต้ทะเลเช่นนี้ ในระบบห่วงโซ่อาหารสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่กินแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารก็คือแพลงก์ตอนสัตว์ตัวเล็กๆ นี่คือคอปเปอร์พอดมันเป็นแพลงก์ตอนสัตว์ชนิดหนึ่ง มูลที่พบที่ก้นทะเลนั้นเป็นมูลของเจ้าคอปเปอร์พอดนี่เอง ก่อนหน้านั้นเชื่อกันว่ามูลของแพลงก์ตอนสัตว์เล็กๆจะละลายหายไปอย่างรวดเร็ว แต่การศึกษาเกี่ยวกับมูลของคอปเปอร์พอดพบว่าที่ผิวของมันถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อบางๆใสๆที่ไม่ละลายในน้ำทะเล เยื่อนี้อาจช่วยป้องกันแพลงก์ตอนพืชจากอวัยวะที่ใช้ย่อยอาหารของคอปเปอร์พอด มูลนี้เต็มไปด้วยสารอินทรีย์ที่ถูกกินเข้าไป มูลของคอปเปอร์พอดตัวหนึ่งเป็นเสมือนการส่งแคปซูลที่เป็นสารอินทรีย์จากผิวน้ำลงสู่พื้นท้องทะเล ที่ใดที่พบแพลงก์ตอนพืชอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่นั่นก็จะพบคอปเปอร์พอดที่กินแพลงก์ตอนพืชนั้นแพร่พันธุ์อยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อคอปเปอร์พอดกลุ่มใหญ่กินแพลงก์ตอนพืชทั้งหมดเข้าไป มูลที่มันถ่ายออกมาเป็นตันๆก็จะจมลงสู่พื้นทะเล นานมาแล้วได้มีการพบว่ามีวัตถุที่เป็นสะเก็ดสีขาวที่รู้จักกันในนามหิมะทะเลแขวนลอยอยู่ในมหาสมุทรลึกๆ ปรากฏว่าวัตถุที่เป็นสะเก็ดนี้แท้ที่จริงก็คือซากของแพลงก์ตอนที่ตายแล้ว และมูลของมันเกาะติดกันกลายเป็นมวลที่มองเห็นได้ ดังนั้นในปัจจุบันเราจึงรู้ว่าสารอินทรีย์ปริมาณไม่เกิน 10% ที่ผลิตขึ้นโดยแพลงก์ตอนพืชจะจมลงสู่พื้นมหาสมุทร ลาวาเชียนตัวเล็กนิดเดียวแต่มีรังขนาดใหญ่มาก ช่างไม่เหมาะกับตัวของมันเลย เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆเราก็พบว่ามีแท่งมูลและหิมะทะเลเกาะติดอยู่บนรังของมัน รังของลาวาเชียนนี้ความจริงแล้วมันเป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นอย่างชาญฉลาดเพื่อดักสารอินทรีย์ขนาดเล็กซึ่งจมลงไป เริ่มจากมันกรองสารอินทรีย์ขนาดหนึ่งออกไปด้วยตาข่ายหยาบๆซึ่งทำด้วยเมือก แล้วเทน้ำเข้าไปในเครื่องกรองขนาดเล็กที่อยู่ภายในลำตัวเพื่อเก็บเอาเฉพาะสารขนาดที่มันกินได้เท่านั้น ลาวาเชียนจะทิ้งรังทันทีเมื่อมีอะไรทำให้มันตกใจหรือเครื่องกรองของมันอุดตันมันจะทิ้งรังไปเพื่อไปสร้างใหม่ มันสร้างรังใหม่ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ส่วนรังที่ถูกทิ้งร้างก็จะลอยลงสู่ก้นทะเลช้าๆพร้อมกับของเสีย ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นหิมะทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรในระดับที่ลึกๆลงไป ไม่เพียงแต่มูลของแพลงก์ตอนและหิมะทะเลเท่านั้นที่เป็นพาหนะนำสารอินทรีย์ลงไปสู่ก้นทะเล นี่คือคริลกลุ่มใหญ่ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก สิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้ขึ้นมากินแพลงก์ตอนพืชที่ผิวทะเลในตอนกลางคืนและกลับลงสู่ใต้ทะเลลึกในตอนรุ่งเช้า พวกมันยอมเป็นภาระนำสารอินทรีย์ที่อยู่บนผิวทะเลลงสู่ก้นทะเลได้ และสัตว์ที่ดักกินคริลอยู่ที่ก้นทะเลก็คือไซโฟโนฟอร์ซึ่งจะถ่างหนวดของมันออกคล้ายเบ็ดตกปลา ไซโฟโนฟอร์ใช้หางจับคริล เมื่อเหยื่อสัมผัสเข้ากับหนวดอันยาวของมัน มันก็จะปล่อยหนามพิษเข้าแทงและกลืนกินเหยื่อทันที มูลของแพลงก์ตอนหิมะทะเลและกลไกที่นำสิ่งมีชีวิตร่วงลงสู่ก้นทะเลได้นำสารอินทรีย์จากผิวน้ำลงสู่ใต้ทะเลลึกด้วย กล่าวโดยสรุปเจ้าสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกตัวนี้ได้อาศัยแพลงก์ตอนพืชที่ผิวทะเล แต่สัตว์ใต้ทะเลลึกไม่เพียงแต่จะใช้ประโยชน์จากสารอินทรีย์ที่ผลิตโดยแพลงก์ตอนพืชเพียงอย่างเดียว พวกมันยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือระบบนิเวศของมหาสมุทรในภาพรวมทั้งหมด เรือฮากุโอะมารุของห้องปฏิบัติการวิจัยทางทะเลแห่งมหาวิทยาลัยโตเกียวกำลังศึกษาระบบนิเวศวิทยาของชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนหนึ่งของการสำรวจคือการสูบน้ำทะเลจากความลึกที่แตกต่างกันระหว่างน้ำที่บริเวณพื้นผิวทะเลและน้ำจากความลึกหลายพันเมตรมาวิเคราะห์ น้ำที่อยู่ชั้นบนของทะเลและน้ำจากทะเลลึกถูกนำมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งเราพบว่าน้ำจากผิวทะเลที่มีแพลงก์ตอนพืชอาศัยอยู่มีสารพวกฟอสฟอรัสและไนโตรเจนซึ่งเป็นสารที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงอยู่น้อยมากเมื่อเทียบกับน้ำจากใต้ทะเลลึกซึ่งมีสารสองชนิดดังกล่าวอย่างอุดมสมบูรณ์ ในบรรดาธาตุที่ต้องการเพื่อการสังเคราะห์แสงนั้นฟอสฟอรัสและไนโตรเจนจะมีอยู่ในปริมาณน้อยนิดเท่านั้น โดยเฉพาะฟอสฟอรัสซึ่งเกิดจากหินฟอสเฟตบนพื้นดินนั้นจะถูกฝนละลายอย่างช้าๆแล้วไหลลงสู่ทะเลในปริมาณจำกัด ยิ่งแพลงก์ตอนพืชผลิตสารอินทรีย์จากการสังเคราะห์แสงได้มากเท่าไหร่ฟอสฟอรัสและไนโตรเจนก็ยิ่งถูกใช้ไปมากเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้จึงพบว่ามีฟอสฟอรัสและไนโตรเจนบนผิวทะเลน้อยมาก ที่ใต้มหาสมุทรสารอินทรีย์จะถูกสัตว์และแบคทีเรียกินย่อยสลายกลายเป็นฟอสฟอรัสและไนโตรเจนไปในที่สุด เช่นเดียวกับตัวหนอนและแบคทีเรียที่ช่วยสลายใบไม้ที่ร่วงหล่นไปเป็นธาตุให้กับพื้นดินสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกก็มีบทบาทสำคัญในการนำสารอินทรีย์นั้นกลับมาเป็นธาตุที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงได้ อย่างไรก็ตามแพลงก์ตอนพืชที่ต้องสังเคราะห์แสงจะพบในบริเวณผิวน้ำเท่านั้น ถ้าปล่อยไว้เช่นนั้นธาตุต่างๆที่มีค่าจะสูญเสียไปอยู่ใต้มหาสมุทร ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงอาหารของสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวทะเลจะไม่ลดลงจนทำให้ระบบนิเวศทั้งหมดในมหาสมุทรเสียไปหรือ แต่ผลที่ได้ปรากฏว่ามหาสมุทรมีระบบที่ชาญฉลาดที่สามารถนำเอาธาตุต่างๆที่มีค่าเหล่านี้กลับขึ้นสู่ผิวน้ำณมหาสมุทรแปซิฟิกนอกฝั่งทวีปอเมริกาใต้ของประเทศเปรูที่นี่เป็นแหล่งทำการประมงที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ที่เห็นอยู่นี่คือปลาแอนโชวีคล้ายปลากระตักที่นี่มีปลาแอนโชวีอุดมสมบูรณ์มากในบางปีที่นี่จับปลาแอนโชวีได้ถึง1 ใน 4ของที่จับได้จากทั่วโลก เหตุผลที่ทำให้ที่นี่มีปลาชุกชุมก็เพราะมีแพลงก์ตอนพืชเกิดขึ้นที่ผืนน้ำนี้จำนวนมาก มากจนทำให้ผิวน้ำทะเลในบริเวณนี้กลายเป็นสีเขียวไป ในน่านน้ำนี้มีปรากฏการณ์ upwelling หรือน้ำผุดเพื่อนำเอาฟอสฟอรัสและไนโตรเจนที่ทับถมอยู่ก้นทะเลขึ้นมาบนผิวน้ำ ตามชายฝั่งทะเลตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ลมจากทิศใต้จะพัดพาน้ำไปทางด้านเหนือ น้ำที่เคลื่อนไหวอยู่ทางด้านเหนือก็จะถูกส่งต่อไปยังทะเล ตามการหมุนของโลกและเพื่อเป็นการทดแทนน้ำที่ถูกเปลี่ยนที่ไปน้ำใต้ทะเลลึกก็จะพุ่งขึ้นสู่พื้นผิวทะเล กระแสน้ำที่พุ่งขึ้นมานี้ก็คือ upwelling หรือน้ำผุด และน้ำผุดนี่เองที่ได้พัดพาเอาฟอสฟอรัสและไนโตรเจนที่ทับถมอยู่ก้นทะเลลึกขึ้นสู่ผิวน้ำ น้ำผุดไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ชายฝั่งเปรูเพียงที่เดียวพื้นที่ซึ่งปรากฏเป็นสีเหลืองเป็นแหล่งที่มีฟอสฟอรัสและไนโตรเจนอย่างอุดมสมบูรณ์ ต้องขอบคุณน้ำผุดที่ช่วยนำฟอสฟอรัสและไนโตรเจนที่ทับถมอยู่ก้นทะเลกลับขึ้นสู่ผิวน้ำตามทะเลหลายๆแห่งทั่วโลก สัตว์ใต้ทะเลลึกและน้ำผุดจะช่วยทำให้สารประกอบที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงซึ่งทับถมอยู่ที่ก้นทะเลลึกได้กลับมาสู่แพลงก์ตอนพืชแหล่งกำเนิดของชีวิตอีกครั้ง และอีกครั้งที่สารอินทรีย์รุ่นใหม่ถูกผลิตขึ้นและวงจรชีวิตก็ได้เริ่มต้นจากทะเลตื้นสู่ก้นทะเลลึกผ่านไปยังห่วงโซ่ชีวิตอีกครั้ง จากวงจรชีวิตนี้สัตว์ที่อาศัยอยู่ตามทะเลตื้นที่เราเข้าใจชีวิตของมันดีจึงหนีไม่พ้นที่จะเกี่ยวข้องกับสัตว์รูปร่างประหลาดใต้ทะเลลึก สิ่งมีชีวิตสร้างระบบรีไซเคิลที่ชาญฉลาดจนสามารถนำองค์ประกอบต่างๆมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อสร้างชีวิตใหม่ได้อีก มองอีกมุมหนึ่งวงจรชีวิตนี้ดูเหมือนกลไกอันชาญฉลาดสำหรับขนส่งฟอสฟอรัสและไนโตรเจนที่หายากและมีคุณค่า โดยเฉพาะฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่ขาดไม่ได้สำหรับสิ่งมีชีวิตในหลายรูปแบบ มันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่จำเป็นที่สุดของสิ่งมีชีวิตเช่นการสังเคราะห์แสงการสืบทอดพันธุกรรมและการสร้างพลังงาน ฟอสฟอรัสถูกส่งผ่านจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่งด้วยระบบห่วงโซ่ชีวิตและถูกนำกลับมารีไซเคิลใหม่โดยผ่านมหาสมุทร และวงจรชีวิตที่มีฟอสฟอรัสเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในมหาสมุทรแต่มันยังขยายวงกว้างไปสู่ผืนดินอีกด้วย สัตว์ฝูงใหญ่ปรากฏขึ้นทันทีทันใดในบริเวณทะเลทรายกว้างใหญ่ของชายฝั่งทะเลเปรู ชายฝั่งทะเลเปรูเป็นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกทะเลที่มักอพยพมารวมตัวกันนับล้านตัว นี่คือนกกาน้ำ นกกาน้ำเป็นนักดำน้ำที่เก่ง มันดำลงไปจับปลาแอนโชวีในทะเล มันกลืนปลาชนิดนี้เข้าไปทั้งตัวและบินนำไปป้อนให้ลูกน้อยที่รอมันอยู่ที่รัง นกกาน้ำฝูงใหญ่ที่อาศัยอยู่เต็มไหล่เขานี้ได้อาหารที่อุดมสมบูรณ์จากทะเล นกกาน้ำมีพฤติกรรมที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง นกชนิดนี้กินปลาแอนโชวีวันละ500 กรัม และขับถ่ายของเสียออกมาวันละ100 กรัม และในมูลของมันมีฟอสฟอรัสมากมายที่ได้จากปลาแอนโชวี ดินบริเวณที่นกชนิดนี้อาศัยอยู่และได้ถ่ายมูลลงไปทับถมเป็นเวลาหลายปีจนกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่รู้กันในนามกูเอโนหรือปลาเน่า ตั้งแต่โบราณมาแล้วชาวเปรูใช้ปลาเน่าเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยม เชื่อกันว่าปุ๋ยปลาเน่านี้มีบทบาทสำคัญในการเลี้ยงชีวิตประชากรที่เพิ่มเป็น10 ล้านคนในยุครุ่งเรืองของชนเผ่าอินคา แม้แต่ในปัจจุบันปุ๋ยปลาเน่าที่นกทะเลถ่ายมูลออกมายังมีปริมาณหลายหมื่นตันต่อปี รูปแบบการกินอาหารของนกทะเลเป็นการบินไปมาระหว่างนอกฝั่งและบนฝั่งที่มันอาศัยอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อนำฟอสฟอรัสจากทะเลมาสู่ผืนดินที่ลึกเข้าไปอีก ฟอสฟอรัสจากทะเลถูกนำมาสู่ผืนดิน ในหลายๆแห่งทั่วทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ ปลาฝูงใหญ่ว่ายน้ำจากทะเลมุ่งหน้าสู่แม่น้ำ มันคือฝูงปลาแซลมอน ปลาแซลมอนที่โตในทะเลกลับสู่ลำธารซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดเพื่อวางไข่ ปลาซ็อกอายแซลมอนว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไป ปลาที่หลั่งไหลมาสู่ลำธารอย่างหนาแน่นนี้ ดูราวกับท่อที่ส่งอาหารที่มีคุณค่าจากทะเลสู่ผืนดิน ในแคนาดาและอเมริกาแซลมอน 130 ล้านตัว มุ่งหน้าสู่แม่น้ำซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดทุกปีเพื่อวางไข่ มันเป็นความพยายามครั้งเดียวในชีวิตของพวกมันก่อนที่พวกมันจะจบชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำเฟรเชอร์ในเมืองบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา นี่คือที่ไกลทะเลที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่ซ็อกอายแซลมอนเดินทางมาวางไข่ มันห่างจากทะเลกว่า 1,000 กิโลเมตร ซ็อกอายแซลมอนเดินทางมาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยเกือบ 1,000 ตัว พอปลายเดือนสิงหาคมแซลมอนส่วนใหญ่ก็จบชีวิต ดร.ทอม จอห์นสตันจากแผนกวิจัยประมงของกระทรวงประมงแห่งบริติชโคลัมเบียกำลังศึกษาวิจัยว่าแซลมอนนำธาตุฟอสฟอรัสและไนโตรเจนจากทะเลมาสู่ลำธารมากน้อยเพียงใด ผมเชื่อว่าปลาแซลมอนที่มาวางไข่มีความสำคัญมากกับปริมาณ สมดุลสารอาหารของลำธารเหล่านี้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของความสำคัญก็คือความแตกต่างระหว่างปริมาณของพืชขนาดเล็กที่เกาะตามหินในลำธารที่ปลาแซลมอนเข้ามาวางไข่น้อยกับลำธารที่แซลมอนมาวางไข่มาก ลำธารที่มีแซลมอนมาวางไข่มากจะมีพืชขนาดเล็กเกาะมากตัวอย่างเช่น เมื่อปีที่แล้วลำธารกรัสกี้คริก มีแซลมอนถึงกว่า 10,000 ตัวมาวางไข่และมันได้นำฟอสฟอรัสกลับมาสู่ระบบนิเวศประมาณ100 กิโลกรัมครับ ในเดือนกรกฎาคม ก่อนที่แซลมอนจะเดินทางมาถึงนั้นเกือบจะไม่มีมอสเกาะอยู่บนหินที่ลำธารนี้เลย แต่พอ2 เดือนต่อมาหลังจากที่แซลมอนมาวางไข่และล้มตายลงผิวของหินก็ถูกปกคลุมไปด้วยมอสเต็มไปหมด ฟอสฟอรัสและไนโตรเจนที่ได้มาจากการตายของแซลมอนเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้เกิดการเจริญเติบโตของพวกมอส มอสที่โตขึ้นได้กลายเป็นอาหารของแมลงในแม่น้ำนั่นเองและปลาแม่น้ำก็กินแมลงอีกทอดหนึ่ง โดยวิธีนี้ฟอสฟอรัสและไนโตรเจนสารอาหารจากทะเลจะถูกดูดซับด้วยระบบนิเวศวิทยาของแม่น้ำ จากการศึกษาของดร.จอห์นสตันประมาณ 40-60% ของไนโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบในตัวแมลงแม่น้ำเป็นไนโตรเจนที่ได้มาจากทะเล เมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไป หิมะที่ละลายอยู่ในฤดูใบไม้ผลิ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น และฟอสฟอรัสก็ค่อยๆไหลกลับสู่ทะเลอีกครั้ง และแล้ว การเดินทางอันยาวนานก็เริ่มขึ้นอีก โดยผ่านวงจรห่วงโซ่ชีวิต วงจรชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์เฉพาะชีวิตในทะเลอย่างเดียว แต่รวมไปถึงชีวิตบนพื้นโลกทั้งหมด และเรายังพบว่าวงจรชีวิตนี้มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศวิทยาของโลกด้วย แอ่งน้ำแฮมเมอร์ลินพูลบนชายฝั่งทะเลตะวันตกของออสเตรเลีย ที่นี่เราค้นพบบรรพบุรุษของแพลงก์ตอนพืชที่กำเนิดขึ้นบนโลกเมื่อ 3,000 ล้านปีมาแล้ว ทะเลในยุคเริ่มต้น แพลงก์ตอนพืชในรุ่นแรกๆสร้างออกซิเจนจำนวนมากโดยการสังเคราะห์แสง และออกซิเจนนี่เองที่ทำให้เกิดมีสิ่งมีชีวิตขึ้นในหลากหลายรูปแบบ ในที่สุดพืชก็ได้รุกล้ำเข้ามาเกิดบนผืนดินและป่าก็ได้เริ่มต้นผลิตออกซิเจน แต่แพลงก์ตอนพืชในทะเลได้รับการยอมรับมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นผู้ผลิตและเก็บออกซิเจนไว้ในบรรยากาศมาเป็นระยะเวลายาวนาน เรายังรู้อีกว่าปัจจุบันนี้ออกซิเจนที่ปะปนอยู่ในอากาศมีระดับคงที่ใกล้เคียงกับระดับออกซิเจนเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ระดับออกซิเจนยังคงที่ได้อย่างไร เมื่อไม่นานมานี้ฟอสฟอรัสในฐานะสารประกอบของสิ่งมีชีวิตถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญที่อาจนำไปสู่คำตอบนั้น ดร.เจมส์ เลิฟล็อกเป็นผู้หนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีกายที่เชื่อว่าโลกทั้งโลกมีระบบเดียว ดร.เลิฟล็อกยังเชื่อว่าฟอสฟอรัสอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมปริมาณออกซิเจนในอากาศ เมื่อนึกถึงฟอสฟอรัสเนี่ยมันชัดเจนเลยว่ามันคือหนึ่งในธาตุที่จำเป็นที่สุดของสิ่งมีชีวิต มัน สร้างสารที่ใช้ในการสืบทอดพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคือ DNA และ RNA และมันยังสร้างโมเลกุลที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดพลังงานซึ่งถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าสิ่งมีชีวิตจะเป็นยังไงสิ่งมีชีวิตและฟอสฟอรัสนะเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกแต่ฟอสฟอรัสและออกซิเจนก็แยกกันไม่ออกเหมือนกันนะวงจรของฟอสฟอรัสนะเกี่ยวข้องกับวงจร ของออกซิเจนอย่างเหนียวแน่นชนิดแยกกันไม่ออกเลย และเรื่องที่ชี้ชัดว่า ฟอสฟอรัสควบคุมออกซิเจนในทะเล ได้อย่างไร ก็ยังคงต้องวิจัยกันต่อไป เรายังไม่แน่ใจในเรื่องนี้เราได้แต่สันนิษฐานว่ามันทำงานอย่างไร แต่เราก็มั่นใจว่ามันมีความเชื่อมโยงถึงกัน เมื่อฟอสฟอรัสสัมผัสกับอากาศมันจึงเกิดการติดไฟขึ้นตามธรรมชาติและเกิดการเผาไหม้ ฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่ระเหยได้ง่ายและมีแนวโน้มที่จะรวมกับธาตุต่างๆได้ ฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่ขาดไม่ได้สำหรับการสังเคราะห์แสงของแพลงก์ตอนพืชกลไกการควบคุมปริมาณออกซิเจนในอากาศของฟอสฟอรัสอาจอธิบายได้ดังนี้ เริ่มแรก ในบรรดาสารต่างๆที่ละลายในทะเล ธาตุเหล็กในธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่ามีหรือขาดออกซิเจนมากน้อยเพียงใด เมื่อปริมาณออกซิเจนในทะเลเพิ่มขึ้นธาตุเหล็กก็ถูกออกซิไดซ์กลายเป็นสนิมแล้วรวมกับฟอสฟอรัส และเกิดการสะสมตัวของฟอสฟอรัส ในทางกลับกันเมื่อระดับออกซิเจนในทะเลลดลงคุณสมบัติของธาตุเหล็กก็จะเปลี่ยนไปทำให้ฟอสฟอรัสลอยตัวกลับสู่ทะเลในที่สุด คุณสมบัตินี้ควบคุมปริมาณฟอสฟอรัสซึ่งเป็นธาตุที่ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิต และปรับระดับของออกซิเจนได้อย่างนุ่มนวล เมื่อมีฟอสฟอรัสอุดมสมบูรณ์แพลงก์ตอนพืชจึงสังเคราะห์แสงได้ดีและระดับออกซิเจนในบรรยากาศก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่ถ้ามีปริมาณออกซิเจนมากเกินไปฟอสฟอรัสก็จะเกาะตัวเข้ากับธาตุเหล็กที่กลายเป็นออกไซด์ ผลก็คือทำให้การสังเคราะห์แสงลดลง เมื่อเป็นเช่นนี้ปริมาณของออกซิเจนจึงค่อยๆลดลงพร้อมทั้งปล่อยฟอสฟอรัสที่ได้มาจากเหล็กออกไซด์ จึงทำให้การสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วก็แน่นอนว่า ปริมาณของออกซิเจน ก็ย่อมเพิ่มขึ้น ดร.เลิฟล็อกสันนิษฐานว่าความสัมพันธ์อันซับซ้อนของฟอสฟอรัสสิ่งมีชีวิตและออกซิเจนเป็นตัวเฝ้าระวังปริมาณออกซิเจนในอากาศได้อย่างดี สิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆรวมทั้งบริเวณใต้ทะเลลึกได้โดยผ่านการวิวัฒนาการมายาวนาน และมันยังได้สร้างระบบที่สามารถนำฟอสฟอรัสซึ่งเป็นธาตุที่มีคุณค่าต่อสิ่งมีชีวิตกลับมารีไซเคิลใหม่ได้อีกด้วย วงจรชีวิตไม่ได้เกื้อกูลผลประโยชน์เฉพาะกับสิ่งมีชีวิตเท่านั้นแต่มันยังเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งแวดล้อมบนโลกนี้ทั้งหมด การศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกว่ามีส่วนร่วมในการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมโลกอย่างไรนั้นเพิ่งจะเริ่มขึ้น ในที่สุดเราก็เริ่มตระหนักว่าวงจรของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่ทำให้โลกใบนี้ดำเนินต่อไปได้และโลกของสิ่งมีชีวิตก็ยังคงดำรงอยู่ได้ตราบจนทุกวันนี้ เกาะกรีนแลนด์เกาะใหญ่ในบริเวณขั้วโลก พื้นที่ส่วนใหญ่กว่า 2 ล้านตารางกิโลเมตรของเกาะนี้ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหนา หิมะที่ทับถมกันนี้ไม่เคยละลายเลยแม้แต่ในฤดูร้อน และจะกองทับถมกันจนเป็นชั้นน้ำแข็งหนา จากการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในรอบปี เราพบว่าในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงถึง 10 องศาเซนติเกรด อากาศของโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงซ้ำๆกันหลายครั้งตลอดเวลา 250,000 ปีที่ผ่านมา